เอาละครับเรามาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะครับหลังจากที่เราทำการเปิดไฟฉายตรงนี้ เอาเปิดสิ ไป ผจญภัยกันต่อ เราต้องไปที่ไหนเนี่ย ทางนี้อ่ะ เปิดประตูโอ้ มีรหัสด้วย รหัส โอ้อะไรเนี่ย โค้ดนี่ไงรหัสอยู่ข้างหลัง ไปพังมันลงมา เคลียร์มันลงมา นั่นแหละ3 4เอ้ย3748โอเค3748 3748อ่าฮะโป๊ะเชะ ลุย โอ้ ว้าวดูนี่สิ มีอะไรเหรอ ลิฟต์อยู่ไม่ไกลมากนักนั่นน่าจะสำคัญนะฉันคิดว่างั้นน่ะ ฉันว่าเราต้องขึ้นไปนะ ไม่บอกก็รู้ไปลุย ตื้อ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  โอ้โอ้โอ้ frame rate drop โอ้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  โอ้โหข้างล่างรายละเอียด โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ Dead Space ปะเนี่ย โอเคโอ้ cutscene อีกแล้ว เดี๋ยวนะฉันจำได้แล้วโลกภายนอกนั่น โอ้ทะเลเหรอ รู้สึกเหมือนฉันเคยไปที่นั่นมาก่อนนะนี่คือที่ที่นายจากมางั้นเหรอ ไม่ใช่อ่ะแค่สัญญากับใครสักคนว่าฉันจะไปที่นั่นน่ะสัญญากับใครไว้แล้วอ่ะเอาลืมเหรอ ไปรษณียบัตรนี่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเอาไปด้วยสิ ได้ ไอเทมใหม่แล้ว เป็นภาพชายทะเลเหรอ ทำไมฉันถึงคิดถึงความทรงจำพวกนี้กันนะพวกเขามาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ ไปกันต่อเลยก็นั่งเรือมาไงนั่นเรือจอดอยู่ <laughs> นั่นเราเจอลิฟต์อีกแล้ว โดดเลย โอ้โหข้างล่าง ถ้าตกลงไปนี่คือศพไม่สวยแน่นอนเลยอ่ะ โอ้มันยังจะพยายามกระโดดไปอีกนะ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวพวกแกโอ้
สวัสดีครับ
อ้าวกระตุก เอวตามมาไม่ได้ น่าสงสารโอ้ยโอ้ frame rate ร่วงเลยเฮ้ย นั่นใครอ่ะ อุ้ย สลัมเหรอบทนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเป็นแมวครับอย่ากลัวผมเลยอย่า Emergency โอ้ อย่า เอาแล้วทีนี้ ออดหวอดังแล้ว ช่วยด้วย เอา ปิดประตูหนีทำไมอ่ะฉันเป็นแค่แมวเอง พี่ ไปด้วย เอา โหไม่มีใครต้อนรับเลยอ่ะ น่าสงสาร อ๋อ อุ๊ย ไอตัวใส่หมวกนี่น่าจะมีฝีมือ <laughs> อย่าบอกนะว่าผมต้องสู้กับไอตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ นักพรต ไม่เอาไม่สู้ ฉันมาดี อย่าฟาดฉันเลยนะ หวัดดีครับหวัดดีครับ ก็ได้ดำดำได้ดำด้วยดำ <laughs> ภาษาอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนพวกเขาจะมีภาษาเป็นของตัวเองนะ นายไม่ใช่พวกเซิร์กนี่นะ พวกเซิร์กอะ พวกเราไม่คุ้นเคยกับรูปลักษณ์แบบนายเลย เอาไม่เคยเห็นแมวอ่ะเนี่ย นายถูกต้อนรับในหมู่บ้านนี้ของเราตราบใดที่นายไม่ไปไล่กินใครเข้าอ่ะนะ ไม่กินอยู่แล้วจะไปกินใครได้ตัวแค่นี้ โอ้ส่งสัญญาณ <laughs> ทุกคนกลายเป็น AI เป็นบอทกันหมดไม่เป็นบอทเป็น robot กันหมดเลยเหรอ และมนุษย์จริงๆอ่ะ อ๋อ มนุษย์จริงๆหายไปไหนกันหมดอ่ะหรือว่าจะสูญพันธุ์กันไปหมดแล้ว อะ พูดคุยอะพูด นายดูเหมือนหลงทางเลยนะต้องการอะไรอ่ะเอา นี่ครับเอารูปให้ดูนี่เลย โอ้รูปโลกภายนอกอย่างนั้นเหรอช่างน่าขันจริงๆน่าขันอ่ะ ลิฟต์นี้ไม่ทำงานแล้วทุกคนรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะออกจากที่นี่ยกเว้นแต่คนภายนอกอะนะ เอ๋ แต่ตอนนี้พวกเขาจากกันไปหมดแล้วยกเว้นโมโมะโมโมะมีคนอยู่ด้วยเหรอ ลองไปคุยกับเขาดูสิถ้าต้องการน่ะ แต่เขาล้มเลิกที่จะหนีแล้วล่ะ มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้ เขาอาศัยอยู่บนตึกตรงนู้นที่มีป้ายไฟนีออนสีส้มเหรอนะ ขอบคุณมากครับ อ๋อตรงนั้นเหรอ อุ้ยมีคนเหรอแสดงว่าเราอยู่ในโดมอะไรสักอย่างหรือเปล่าอะ เราถูกขังไว้เหรอ เฮ้ย มีคนนอนอยู่ตรงนี้ด้วย วัฏจักรแห่งแสงพวกนั้นช่างน่ามองซะเหลือเกินแต่ยังไงฉันก็อยากเห็นท้องฟ้าที่แท้จริงในสักวันหนึ่งอะนะ ไอ้นี่คือโดมเหรอ อ๋อไม่ใช่ท้องฟ้าจริงๆ เหมือนจะเป็นโดมแล้วเนี่ย เว้ยเราโดนจับมาทดลองอะไรหรือเปล่าอ่ะเหมือนเราหล่นลงมาใช่ป่ะตอนแรก อ๋อนี่ไงทางเข้า โมโมะ นี่โมโมะเหรอ โมโมะมันโมโมะก็เป็นหุ่นเหรอ เอาใจเย็นพี่ โอ้น่าเศร้าเชียวเป็นไรอ่ะ โอ้ทีวีเสีย สวัสดีครับ เฮ้ยนั่นคือรูปคนจริงๆใช่ไหมน่ะ ต้องไปคุยเดี๋ยวละ มันจะไม่มีวันได้ผลหรอก ทำไมฉันถึงปล่อยให้พวกเขาจากไปตอนที่ฉันต้องเลยอยู่ตัวคนเดียว เอ๊ะนายต้องการอะไรกันแน่ ต้องการนี่ครับนี่อยากไปที่นี่ นี่คือรูปภาพของโลกภายนอกอย่างนั้นเหรออยากไปที่นั่นสินะ อย่าไปสนใจเลยมันเสียเวลาเปล่าๆอะนะ มันจะนำมาซึ่งความเหงาและความสิ้นหวังเท่านั้นนั่นแหละ เพื่อนของฉันก็มีความฝันแบบนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้พวกเขาจากไปหมดแล้วเหลือฉันอยู่แค่คนเดียวนี่แหละ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาลงเอยกันที่ไหนฉันพยายามติดต่อพวกเขาแล้วแต่ว่าเครื่องรับส่งสัญญาณก็ใช้งานไม่ได้เนี่ย เพื่อนของฉันและฉันจดบันทึกการวิจัยของเราเกี่ยวกับผู้คนในโลกภายนอก เอาของฉันไปได้เลยถ้าอยากออกไปจากที่นั่นจริงๆอะนะ อันนี้ อะไรอะ นายต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะฉันเหนื่อยกับการออกไปข้างนอกมามากพอแล้วขอให้โชคดีนะ ครับผม โมโมดูเศร้ามากเลยอ่ะเขาคงคิดถึงเพื่อนแน่เลย ให้ฉันดูสมุดบันทึกที่เขาให้เราหน่อยสิ ข้าประกาศจากบุคคลภายนอกเราต้องออกไปข้างนอกไม่ว่ากรณีใดก็ตามเราต้องปกป้องพี่น้องของเราเราจะต้องอยู่ห่างจากเซิร์ก เซิร์กก็คือไอ้พวกตัวกระโดดเกาะสินะ มีลายเซ็นคลีเมนไทน์ซาบันทาซาหมอและโมโม ดูเหมือนชื่อโมโมจะถูกเพิ่มมาภายหลัง ฉันคิดว่าเราควรหาสมุดบันทึกอันอื่นอีกนะ โอเค สัญลักษณ์นี้บนผนังตรงกับสัญลักษณ์บนโน้ตบุ๊กเลยอะ สัญลักษณ์ไหน อ๋อ เป็นรูปตากับปาก ดูเหมือนจะเป็นเบาะแสนะไปเราไปดูกันเลยดีกว่านี่ไงมีลิฟต์ให้ด้วย ในที่สุดก็มาถึงแล้วไหนข้างในมีอะไรดูหน่อยสิ อ๋อ นี่น่าจะรอดไปได้ เอ๊ะคอมพิวเตอร์ หยิบสมุดโน้ตนี่ไง สมุดโน้ตจากโลกภายนอกเป็นโลโก้เดียวกับโมโมะมอบให้เราเมื่อกี้นี่เลย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นของคนที่ชื่อคลีเมนไทน์นะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเราติดต่อระดับบนได้ก่อนที่เครื่องรับสัญญาณจะพังพวกเขาอยู่ในที่ที่เรียกว่ามิดทาวน์ และเห็นได้ชัดว่ามันถูกควบคุมโดยกองกำลังที่กดขี่ไปเสียแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันได้คุยกับโมโมะสายตาของเขาแบบนั้นฉันรู้ได้ทันทีว่าหน้าตาแบบนั้นเขาไม่ได้มากับเราแน่นอนเลย มาหาสมุดบันทึกอันอื่นกันต่อเถอะ ได้เลยไป <coughs> นี่อะไรอ่ะ ฮะ ดูเหมือนว่าคนที่น่าสงสารคนนี้จะอยากขึ้นไปชั้นบนด้วยสิท่า ใช่ฉันจำได้แล้ว มิดทาวน์อยู่บนนั้นห่างไกลจากกองขยะและความเจ็บปวดจากสลัม ไม่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายมนุษย์ก็อดไม่ได้ที่จะแบ่งตัวตามชนชั้นทางสังคม ย้อนกลับไปตอนนั้นผู้คนจำนวนมากจากสลัมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อย้ายขึ้นไปที่บนนั้นให้ได้ เห็นได้ชัดว่าหุ่นยนต์ก็ลอกเลียนแบบพฤติกรรมแบบนี้เช่นเดียวกันอ๋อหุ่นยนต์ก็มีชนชั้นเหรอ ที่นี่สินะที่มีสัญลักษณ์อะ นี่ไง แปลภาษา แหล่งจ่ายไฟระบายอากาศ แค่นี้อ่ะ ถอดปลั๊กซะ อ๋อเราลงมาแล้ว โอ้นี่ไงสมุดโถ่เอ้ยเกือบพลาดไปแล้ว งานดีเลยสมุดโน้ตบุ๊กอีกอัน สมุดโน้ตบุ๊กไปเลยนะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นของคนที่ชื่อสบันทซา ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอินทรีย์ทั้งหมดได้หายไปยกเว้นสิ่งที่เรียกว่าเซิร์ก ดูเหมือนว่าพวกมันจะกินเกือบทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้และผสมพันธุ์ในอัตราที่ช่างน่าเหลือเชื่อซะเหลือเกินราวกับว่าถูกขังอยู่ในเมืองนี้ยังไม่ลำบากพออีกอย่างนั้น มาหาสมุดบันทึกอีกอันกันเถอะ โอ้ คือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอื่นหายไปหมดเลยครับยกเว้นไอตัวที่มันกระโดดใส่เราอะ เหลือแต่ตัวนั้น โคตรน่ากลัวเลย โอเคอีกที่หนึ่ง เฮ้ยนั่นไง ตรงนั้นเราไปหรือยังอ่ะ โอ้ยัง ที่ใหม่ ไป นี่แหละ สมุดเล่มสุดท้ายน่าจะอยู่ที่นี่นี่แหละ เอ๊ะ หรืออยู่ในนี้ นี่อะไรอ่ะ เฮ้หมอฉันเจอกุญแจอยู่ในตู้เซฟแล้วจำไว้ระวังให้มากกว่านี้นะ กุญแจ แค่ฝังตู้เซฟของคุณไว้ที่หลังหนังสือหลายเล่มก็ยังไม่พอหรอกเจสบรรณารักษ์ ฝังตู้เซฟของคุณไว้หลังหนังสือหลายเล่ม ตู้เซฟหลังหนังสือหลายเล่ม แสดงว่ามันจะต้องมีตู้เซฟแอบอยู่ในกองหนังสือแน่ๆเลยผมว่า ตู้เซฟนี่หรือเปล่าอ่ะ ดูกองหนังสือเยอะ นี่ไงตู้เซฟ <laughs> ใช้ไอเทม พวกแมวกวัก ในที่สุดสมุดบันทึกเล่มสุดท้ายก็เจอแล้ว อันนี้ดูเหมือนจะเป็นของคนที่ชื่อหมอ หลังจากค้นคว้าอยู่หลายสัปดาห์ฉันได้รวบรวมสเปกโตรมิเตอร์กับหลอด UV อันทรงพลังด้วยวิธีนี้เราน่าจะสามารถปัดเป่าเซิร์กออกไปได้โอ้พวกเซิร์กก็กลัว UV เหรอยังกับ Dying Light <laughs> นึกว่าซอมบี้ การทดลองครั้งแรกมันอาจจะระเบิดจริงก็ได้เพราะงั้นแล้ว ฉันอาจจะต้องทดสอบภายใต้สภาวะจริงดีกว่า โอ้โหระเบิดเลยเหรอ โอ้ มีหมายเหตุในหนังสือเล่มนี้ด้วย มันบอกว่าฉันจะพบข้อบกพร่องในการออกแบบในตัวรับส่งสัญญาณแต่ฉันคิดว่าฉันรู้วิธีการแก้ไขมันแล้วนี่ก็คือสมการ ด้วยเจ้านี่เราน่าจะสามารถช่วยโมโมะซ่อมแซมตัวรับส่งสัญญาณได้ว้าว ถ้าเราสามารถสื่อสารกับด้านบนได้นั่นอาจจะเป็นทางขึ้นของเราก็ได้ ให้เขาดูสิ่งที่เราไปเจอมาสิ แน่นอนครับไปหาโมโมะเอาสมการการแก้ไข ระบบสัญญาณดาวเทียม
คุณพี่โทรตามช่างจานดาวเทียมเลยค่ะ
ว่าแต่โมโมะมันอยู่ไหนแล้ว <laughs> ลืม โมโมะ ผมลืม มาแล้วโมโมะฉันมีข่าวดีมาบอกนายด้วย เฮ้ยเจ้าเหมียวนายยังมองหาสมุดบันทึกที่ไร้สาระไร้ประโยชน์พวกนั้นอยู่อีกหรือเปล่าแน่นอนฉันเจอมาหมดแล้ว นะเอาให้เขาดูไปเลย เออนี่มันบันทึกอะไรนะตัวรับส่งสัญญาณสามารถซ่อมแซมได้อย่างนั้นเหรอนี่มันน่าเชื่อชะมัดเลยแน่นอน นั่นหมายความว่าเราอาจจะสื่อสารกับคนภายนอกสลัมได้สินะคลีเมนไทน์สบันทซาหมอฉันขอโทษที่สงสัยในเหตุผลของพวกเรา ที่ขอสัญญาเลยว่าจะโผล่ไปยังโลกภายนอกให้ได้ ขอบคุณเราน่าจะหาทางให้นายได้นะ เอาละมาแยกเจ้าขยะรับส่งสัญญาณนี่กันเถอะ ได้เลย อีทีโวยมันได้ผล มากับฉันเลย แน่นอนครับพี่ <laughs> ไปไหนอะ เอา เดี๋ยว รอก่อนนะ สงสัยเราจะได้ไปกันคลิปหน้านะโมโมะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะไปกับโมโมะกัน และเราจะไปไขปริศนากันต่อนะครับ ว่าโลกภายนอกที่พูดถึงมันคืออะไรกันแน่ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม